สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมอยู่กันที่เดิมเลยนะครับเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับท้ายซอยนะครับอ่าวันนี้นะครับมีรถแลนะครับรถขวัญใจวัยรุ่นสายซิ่ง มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะใครที่กำลังมองหานะฮะเจ้าตัว Honda Civic เอฟ เค นะฮะจัดมาให้แล้วนะครับจัดทรงลงล้อเดิมนะฮะอันนี้คือแต่ง RS มานะไม่ใช่ตัว RS แท้นะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับผมได้เป็นสีขาวด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะครับหลักหมื่นนะฮะเลขไมล์หลักหมื่นนะนี่นะฮะราคาหน้าป้ายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะแต่ซื้อกับผมตอนนี้นะครับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทเหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน นะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ผ่อนได้ถึงเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นเองนะครับนะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับเรามีรับประกันหลังการขายนะครับใครที่สนใจนะครับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของมะยูสคาร์ด้วยนะฮะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว เอฟ เค คันนี้น่าสนใจไงตามมาครับผมอ่ะมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกับเจ้าตัว เอฟ เค คันนี้เลยนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็จะบอกว่า เอฟ เค ในตลาดนะค่อนข้างหาเยอะเอ้ยค่อนข้างหายากนะครับผมจัดมาให้แล้วนะผมมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำปีเดียวกันนะฮะปีเดียวกันเลยเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับไม่ใช่ตัว RS นะคันนี้ต้องแจ้งเลยนะครับว่าเขาใส่ชุดแต่งนะฮะของ RS มานะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง iVTEC หนึ่งจุดห้า นะครับนะราคาเนี่ยส่วนลดจากหน้าป้ายนะฮะเจ็ด สามหมื่นบาทนะครับนะคันนี้ผมเปิดขายเพียงนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับอ่านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนถึงได้ถึงเจ็ดปี ตัวรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะนะรูปทรงต่างๆสวยเลยมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นอ่า Full แอล อี ดี แล้วนะฮะกระจังหน้าสีดำนะครับเป็นโอแบ็กแบบนี้นะฮะอ่ามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับตัวรถนะครับสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับตัวนี้รัดกับตัวยางนะฮะเมชลินนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นยางนะครับ อ่ายางซิ่งเลยนะฮะยางตรงรุ่นเลยนะครับเป็นตัวนะครับพามาซีสี่นะครับล้อแม็กเดิมนะฮะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ดดิสเบรกนะฮะแบบนี้เลยนะครับกระจกปรับปรับไฟฟ้านะครับกระจกด้านหน้าก็จะเป็นของ Honda นะครับภาษีหมดปีหน้านะครับปี หกเก้า นะครับตัวนี้ยังไม่มี Honda Lane Watch นะฮะนะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นะแล้วก็ติดนะครับกันรอย Kevlar มาให้ นะครับทรงตัวรถนะฮะสวยๆ นะสวยๆเลยกุญแจจะได้เป็นกุญแจ keyless นะฮะ จะบอกว่าตัวนี้สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อน นะครับ อ่ะเปิดเข้ามาด้านในนะครับ sealer นะครับแผงประตูนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ นะครับอ่ากระจกนะครับ central lock ไฟฟ้านะแล้วก็เพจนะครับก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ นะ เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เค นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง แอล หนึ่งห้า นะครับนะเป็นตัวเครื่อง แอล หนึ่งห้า นะครับผมอันนี้เป็นแผ่นเพจนะครับ อ่านี่เลยนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเห็นไหมฮะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะรถมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะฮะติดพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะมีตัวล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในด้วยนะฮะ sealer นะครับ เดิมๆนะฮะตัวนี้นะครับผม นะสีเสือต่างๆนะฮะสวยๆเบาะสวยเลยนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย multi นะครับ cruise control นะครับ นะแอร์ก็จะเป็น climate นะฮะเกียร์ออโต้มีในส่วนตัวโหมด econ มาให้นะครับ นะก็ใครที่ อยู่นะครับ กรุงเทพหรือว่าใกล้ๆนะครับเต็นท์ก็เข้ามาดูได้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะสามารถวิดีโอคอลมาดูรถแบบเรียลไทม์ได้นะฮะอันนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับ นะนี่เลยนะครับเขาใส่ชุดแต่งในส่วนของตัว สเกิร์ตกันชนหน้าหลังเป็นของ RS เลยนะครับอ่านี่นะครับ นี่นะครับก็มีกล้องถอยหลังนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะด้วยที่มันเป็นนะครับ ห้าประตูนะฮะด้านท้ายมันก็จะกว้างกว่าสี่ประตูหน่อยนะครับ นะตัวตะเข็บเอสอาร์น็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นที่นะครับกั้นของนะครับ นะกั้นแดดนะครับมีพรมต่างๆมาให้นะฮะ นี่ยางอะไรต่างๆอยู่ครบ นะครับอ่าลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะโทรหาผมได้เลยศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย นะครับ อ่าแล้วมาดูมาลองขับได้ที่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะฮะกระจกนะครับออโต้ไฟฟ้าออโต้คู่หน้านะครับนะแล้วก็ push start นะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะฮะ นี่เลยเหยียบเบรกนะครับ พวงมาลัยนะครับ หนังเดิมๆนะ อันนี้คือเดิมไม่ได้ทำมานะครับ นะพวงมาลัย multi มี paddle shift เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับ นะแล้วก็ นี่นะฮะจอรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะครับต่างๆได้หมดเลยนะครับ นี่การเชื่อมต่อโทรศัพท์นะฮะต้องเสียบนะฮะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ แล้วก็กล้องจะเป็นกล้องแบบนี้นะครับมี นะครับปุ่มแล้วก็ตัวนี้สีเหลืองๆจะหมุนตามพวงมาลัยนะฮะ นี่เลยนะฮะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโคมาให้ นะครับนะต่างๆก็ลองดูนะฮะคุณลูกค้าถ้าสนใจก็ สามารถเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับกันได้นะฮะ นะเราเปิดทุกวันนะครับ เราเปิดทุกวัน ตัวนี้นะครับ อ่านี่เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับ หนึ่งจุดห้า นะฮะ i V Tech นะฮะเป็นตัวเครื่องใหม่นะฮะของทาง Honda เขานะฮะเป็นตัวเครื่อง Earth Dream นะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยเห็นไหม นะฮะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะฮะแห้งๆเลย นะฮะแบตเตอรี่ใหม่นะฮะแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆเดิมๆนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่เลยนะฮะก็ ใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัวนะครับ ซีวิคคันนี้ก็ติดต่อกันเข้ามานะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ